เดี๋ยวจะแค้นน้ำ
เจ้ากินเหล้าบ่กินบ่เหล้า
กิน
<laughs> กินเหล้าพร้อมแล้ววะ ได้ได้ตุกหนึ่งนี่กลุ่มกลุ่มจักมือมือหนึ่งกลุ่มบ่ตุกหนึ่ง
เมื่อนั่นกุ้ม
ฮะ
กุ้ม
กลุ่มบ่
เออ
จะบ่หิวข้าวบ่ปะเฒ่าจะไปย่างไปนี่
บ่กินเลย
เจ้าได้แนวกินแหละ
เออกินอาหารเวียด
อาหารเวียด
เออ
เวียดเวียดเอาให้บ่
อ่า
โอ้
เป่าหนึ่งนี่เท่าไหร่
ประมาณจักพันเต็มกระสอบนี่
สิบพัน
สิพัน
อ่า
โอ้ยหน่อยแท้ เอา
บ่ยาละ
บ่นะ
เอานะคนเช่าให้นี่
บ่ละยาละ
เอา เอานี่พ่อเฒ่า
บ่เบา
นุ่งไปเลย
รับเกรงใจ
เราเกรงใจมาเลยเลย
เออ
เอานะนี่เอาเสือก่อนนี่
เขาจี้นี่มาเอาเอาก้อนหนึ่งนี่
พ่อเฒ่า เอาข้าวจี้ก่อน ข้าวจี้นี่ เอา มาแต่ใช้แหละนี่เจ้านะ
มาที่พุ่นเลย
เก็บกระป๋อง
เออ
โอ้นั่งก้อนจะน่าจังไปได้ได้ไล่บ่กระป๋องมือนี่นะ
เออ บ่ได้แล้ว
เดี๋ยวนึง
เออ
อืม เจ้ามาแต่บ้านได้นี่พ่อเฒ่า
มาบ้านอ้วน
ฮะ
มาจากบ้านอ้วน
บ้านรวย
บ่บ้านผู้พอ
อ๋ออืมอืมอืม
ไปเลย
เดี๋ยวเฮาก่อนเฮาสีทางก่อนเฮา
เผาก่อนเผากันก่อน
อืม
สิเอาเครื่องให้อิหยังให้
เชียวส่งเสือให้อยากได้บ่โตใหม่ๆอยากได้บ่
เสื้อกันหนาว
ไปเชื่อใช่
ส่งเสือนุ่งนี่อยากได้บ่
ไม่ได้
อยากได้บ่
อืม
อยากได้เว้ากันก่อน
อืม
<laughs> โอ้ กระป๋องได้จักโลแหละกระป๋องเก็บมานี่
เออได้โซโล่
ในช่องโล
อ่า
โอ้น้ำมีบ่น้ำที่เจ้าอันนั้นมีบ่โตอันนั้นเอามาให้เรากินนะ
ได้
กินน้ำบ่ อาทิตย์ไปเบิ่งน้ำมาในตรงนึง เดี๋ยวเขาไปซื้อน้ำมาให้เด้อ
อืม
เขาเคยเจ้าจื้อบ่เฮา เขาเคยเอาเอาเอาส่งเอาส่งเสือให้เจ้าตอนนั้นเจ้าบ่เอาโตส่งเสืออยู่
เออไปละ
บ้านนั่นนะ แม่นบ่
อ่าเขาเบาใหญ่พอเออ
เออบัดนี้ บัดนี้เขาเช่าเสือเสือใหม่ให้เจ้าได้
อืม
งามๆเลยน้อยๆเลยพอดีกับเจ้าเลยบัดนี้นะ
เออบ้างเนาะ
เออแต่ตอนนึงมอนไปซื้อน้ำก่อน
เสื้อหนาวก่อนอย่าจะแค้นน้ำ
เจ้ากินเหล้าบ่กินบ่เหล้า
กิน
<laughs> กินเหล้าพร้อมแล้ววะ <laughs> เหล้าเหล้านี่กะว่าตุกหนึ่งนี่กินกินได้จักมื้อคันสมมุติเขาซื้อให้ตุกหนึ่งนี่
ใช่
เหล้านะ
เราบ่
เลย
กิน
ได้ได้ตุกหนึ่งนี่กลุ่มกลุ่มจักมื้อมื้อหนึ่งกลุ่มบ่ตุกหนึ่ง
เมื่อนั่นกุ้ม
ฮะ
กุ้ม
กลุ่มบ่
เออ
อ๋ออืมอืมอืม จะบ่หิวข้าวบ่ปะเฒ่าจะไปย่างไปนี่
บ่กินเลย
เจ้าได้แนวกินแหละ
เออกินอาหารเวียด
อาหารเวียด
เออ
เวียดเวียดเอาให้บ่
อ่า
อ๋อเวียดเอาให้ลาวพี่น้องเอ้ย เจ้านอนใช้บัตรคำ
นอน บ้าน ไอ้พวก
บรรณโพ
บ่ บ้านลูกควาย
วังควาย
เออ
อยู่ทะเลก็บ้านเรา
ฮะ
บ้านเราอยู่ไส
บ้านวังควาย
อ่า
บ่เคยได้ยินจักเทื่อบ้านวังควาย
อืม
เออเดี๋ยวเขาไปซื้อน้ำให้เจ้าอยู่ภาคคุณ
อ่ะ
นี่เขาไปซื้อน้ำให้อยู่
อ่า
แต่เช้าๆคนบ่เจ้าเก็บมานี่
อ่ะ
แต่เช้าคนบ่เก็บกระป๋องมานี่
บ่จะเก็บได้เป่าหนึ่งเนี่ย
อ๋อ
ป้าจะใช้เปล่า
มาเลยเหรอ
บ่
เอาไปขายบ่
บ่บ่ บ่เจ้าเก็บได้เต็มกระเป๋านี่เจ้าเอาเชียวไปปะอยู่ใช่บ่นี่ เอาไปขายเลยบ่
อืม
อ๋อเราเมาเหล้าออกมาเพียงเราหิว
เท่าได้กระเป๋าหนึ่ง
อืม
ข้าวเดี๋ยวค่อยเบิ่งเรานี่
กระเป๋าหนึ่งเท่าได้ปะเถา
ฮะ
เอาขายกระเป๋าหนึ่งนี่เท่าได้
ประมาณจักพันเต็มกระสอบนี่
สิบพัน
สิบพัน
อ่า
โอ้ยหน่อยแท้ สิบพัน กินเบิดแล้วบอกเขาจีนะ
พอแล้วยาละเปล่า
เด้เขาไปซื้อน้ำให้นั่น
อืม
กินน้ำก่อน
อ่า
คอยเอาเสือให้เจ้าก้อนจังไปนุ่งเสือก่อนมันหนาว
เออ
ทาให้เนาะอันหมู่คอยไปซื้อน้ำมาก่อน โอ้คันเก็บได้มือหนึ่ง กระสอบหนึ่งนี่มือหนึ่งนี่ฮอดบ่ซองกระสอบเจ้าเก็บได้
ว่า
บ่ได้ โอ้ เบื้องผลเราไปซื้อน้ำให้เจ้านะ
อืม
เขาเห็นเจ้าแล้วเขาเห็นเจ้าหนาวๆนั่นนี่คือแต่ข่อยเห็นล่ะแต่ข่อยอยากเอาเครื่องให้บ่พ่อเฒ่า
อ่า อ่า
เอาบ่เหล่าเอาบ่
ได้
เหล่าเอาบ่
บ่ได้เลย
ได้แล้ว <laughs>
เออไม่เอา
ยังหลายบ่เหล่ายังหลายบ่
บ่ยังไร
ยังหลาย
อืม
เออเหล่ายังหลายอยู่แล้วว่ะพี่น้องเอ้ย
เออจุดง่ายแท้บ่ผิด
ซื้อตุกใหญ่ได้เอ้ย
ฮะ
มีตุกน้อย
ปีหน้าเอามา
เออมีตุกตุกใหญ่
อ่าแม่แม่
เอาเบิ่ง เอาให้เราเจ้าบ่ถ่ายบ่คลิปเจ้าเราเราจะไปได้เราได้ <laughs> จะถ่ายถ่ายไหม เดี๋ยวเสียวเสือให้เราก่อน
อืม
เลือกเสือกันยาวให้เราเมื่อก่อนนั่นโตเฮาเจอกันอยู่พุ่นน่ะ
เออ
ข่อยอยากเอาให้เจ้าหันมื้อน่ะข่อยถือมาแล้วข่อยขี่รถจักรมาแหละมันมีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
เออ เออ
มันมื้อน่ะเฮาเจอกันกับเราเลยอยากเอาเครื่องเอาของ
อืม
ให้เราแต่ว่ามัน
อืม
มันตัวใหญ่แล้วเราใส่บ่ได้ คือบัดนี้เฮาสิเลือกโตน้อยๆให้เรา
แล้วพี่เอาใครให้
อืม
มันใคร
จะมีลูกบ่พ่อเฒ่า
บ่
มีบ่เมีย
บ่มี
บ่มีเมีย
ประสาน
เอาประสานงานกันแกอันนี้ช่วยกันพี่น้องทีมงานเฮา เด้
อืม
กินแล้ว
เออเฮียมา
เราหิวน้ำนะ
บ่มีตุกน้อยทำก็มีตุกใหญ่เขาจะขาย
เล่านี่ก็คือเราเคยเจอกับข่อยได้แต่หนึ่งเนาะพระเฒ่าเนาะ
เออ
ข่อยเคยเอาเครื่องให้เรา
อืม ไปเลย
ใช้เบิ่งเบิ่งเสียวเสียวเสื้อให้นี่
สิไปแล้ว เอาเสือก่อน
พ่อไปอยู่บ้านได้นี่พ่อเฒ่า
เลือกบังเสือก่อน
โอ้เชื่อเชื่อ
<laughs>
บ้านได้พ่อเฒ่า
สิไปเลยพี่น้อง
เชื่อ
เจ้ามั่ว
มีแค่ทั้งหมดก็ อืม เออเออ
เลือกเสือให้เราก่อน
นี่แหละมาเจอสุภาพสุภาพยังซื้อน้ำซื้อในซื้อเอาเสือให้นุ่ง
อยากได้บ่เกิบใหม่ปะเฒ่า
เออ
ฮะ เกิบใหม่เอาบ่
เชื่อยัง เชื่อแค่หน้าบ่
แม่นแม่นเสือกันยาว
แต่กันยาวจังหน่อยเอาให้พ่อเฒ่าจังหน่อย
จะน้อยจะเชียวให้
เขาขอถ่ายคลิปพ่อเฒ่าก่อน
บ่เบา
บ่เอาซ้ำ
เออ
เจ้าหนาวได
บ่บ่หนาว
หนาว มื้ออื่นนี่พ้นนี่นี่เจ้าเบิ่งนี่พ้นสิตกแล้วมันหนาว
เออยาเลย
<laughs> เอานี่แกเบิ่งกัน อาทิตย์แกเบิ่งให้เรานะ
มีลูกมีหลานก็เอาให้ลูกให้หลานกันว่าบ่ได้
อ่ะ บ่ให้เราใส่นั่นแหละ
เออ
แล้วก็เทินเรานะเราเผาอยากไปลักษณะเราย่าน จับเอาด้วย
ว่าแม่นละพ่อเฒ่าเมาอ่ะ
บอกเราเมาเนาะกินเหล้าในเดียวเราเนาะ
เออ
โอ้ระวัง
เดี๋ยวก็ปุก
ยาเลยเบาเลย
เด้อย่างทาง
เอา
บ่ยาเลย
บ่นาวบ่
เอานะคนเช่าให้นี่
บ่แล้วยาเลย
เอานี่พ่อเฒ่า
บ่เบา
นุ่งไปเลย
เราเกรงใจ
เราเกรงใจมาเลยเลย
เออ
เอานะนี่เอาเสือก่อนนี่
เขาจี้นี่มาเอาก้อนหนึ่งนี่
พ่อเฒ่า เอาข้าวจีก่อน เราย่านลักษณะแบบ
เออ ได้แล้ว
คือแบบว่าเราเราย่านนี่แหละ
สิเอาอันนั้นให้เนาะได้แต่น้ำกินแต่น้ำซื้อ
เท่า บ่บ่ แบบว่าเราเราย่านเนี่ยคือเราเราแวงอยู่เราย่านเนาะ มาชุดก่อนนี่เจอกับข่อยชุดก่อนนี่กะข่อยเสียเงินให้เราก็เอาอยู่เอาแล้วก็แบบแบบคล้ายๆว่าเราย่านนะพี่น้อง
แม่น
แบบพบเลยเบิ้งนี่
เสียงงามเลย
เราย่านเขาจับบ่เลยได้พี่น้อง <laughs> ลักษณะแบบคือว่าเรามีความผิดนะแบบเราย่านอยู่นั่นหนึ่งอะย่านย่านย่าน เบิ้งเสือนี่กะ เราย่านแบบเขาย่านแบบเขาเอาเครื่องให้แล้วย่าน ย่านแบบว่า เขาเก็บเงินนำบ่เลยในใดวะ แต่เราแบบเราเจออยู่ข่อยนะ เพราะว่าสุดก่อนนี่ก็เคยเอาให้เราเราบ่เอาสุดก่อนนี่ก็ ตั้งแต่เฮ็ดเชออันเอาเครื่องมาให้คนนี่พี่น้องเอ้ยมาเจอพ่อเฒ่าในคนแรก <laughs> ที่บ่อยากได้อิหยังก็บ่อยากได้บ่อยากเอาเอาข้าวจีให้กินก็กินแบบ กินแบบฟ้าวๆพังๆกินแบบระแวง เนี่ยใส่ละศพมัน ใส่ละบ่ เอามาด้วยศพมันสิพับไว้คือเก่าพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่เอาก็บ่เป็นหยังดอก
เอาให้คนอื่น
เฮาสิเอาให้คนอื่นแต่ว่า ในความจริงใจเฮานั่น คือว่าเฮาพยายามแบบว่า อยากยื้ออยากดึงเราอยากเว้านำเราอยากให้เราอยู่ก่อนเว้ากันน่ะ อยากถามเราว่าเราแบบมีส่งมีเสือบ่มีแนวอยู่แนวกินมีครอบมีครัวบ่ก็อยากถามรายละเอียดถามเพื่อความเป็นห่วงเป็นใยแหละพี่น้องเอ้ยบ่มีอย่างอื่นดอก แต่ว่าเราบ่อยากได้แบบ ลักษณะคือเราย้าน ถามมาหนึ่งก็มีแต่อยากไปอย่างเดียวเลยเอาจนว่าว่าเฮ้ย บ่พาไปบ่พาไปอยู่ก่อนอยู่ก่อน แบบเราเนี่ยมีแต่อยากอยากไปอย่างเดียวเลย เลาย้าน
ตอนทวิตบอกว่าเอ้า
เออทำอิฐ
<laughs> เอามาบ่ได้
ทำอิฐนั่นเลาว่าเอาแล้วพี่น้องเอาแล้วเราบอกว่าท่าเอาก่อนบ่าวอาทิตย์เพิ่นก็มีน้ำใจเด้บ่าวอาทิตย์เพิ่นก็มีน้ำใจไปซาอุตส่าห์ไปซื้อน้ำมาให้เนาะ
ซื้อ
เจ้า
เพิ่นไปซื้อน้ำบ่บ่มีว่าตุกน้อย
น้ำตุกบักใหญ่
บ่มีหาซื้อกัน
มีแต่
เพราะว่าร้านแถวนี้มันบ่มีมีแต่ร้านเดียวนี่ใกล้ๆนี่พี่น้องบ่อื่นเพิ่นไกลย่างไปกัน
ร้านนั้นมีแต่ตุกใหญ่ มีแต่ตุกใหญ่พี่น้องเอ้ยบ่าวอาทิตย์เพิ่นก็มีน้ำใจซื้อน้ำให้บ่ได้แต่ว่า
ขายน้ำให้แล้วก็ไปเลย
เลาบัดฟ้าว
<laughs>
ขายน้ำให้ยังกินน้อยเดียวแล้วไปเลยเลาอยากไปอยากไปอยู่ บางเทื่อก็คนแบบนี้มันก็บ่แม่นว่าประมาทเขาเจ้าเนาะพี่น้องบางเทื่อเขาเจ้าอาจจะมี การเครียดหรือว่าความกดดันจากครอบครัวเลยหนีออกจากบ้านก็หลายคนเดะซาข้อยเคยเห็นแบบนี้เนาะ
แม่น
แบบครอบครัวแบบกินเหล้ากินยาแล้วทะเลาะเบาะแว้งกับครอบครัวกับลูกกับเมียแล้วก็บางเทื่อก็ ออกจากบ้านเลย
อืม
แล้วก็ไปเลาะเก็บกระป๋องเลาะนำทางนอนบ่อนนั้นบ่อนนี้คล้ายๆแบบว่าเฮ็ดประชดตัวเองนะข้อยเคยเห็นมาหลายเดะแบบนี้ได้พี่น้องเอ้ยอันแรกข้อยอยากถามเลาว่าเลาเป็นคนบ้านใดพ่อเฒ่า
ก็แม่น
อยากถามแล้วก็ญ้อนญ้อนความว่าเป็นห่วงเลาหั้นแหละ แต่ว่าเลาก็มีแต่อยากไปอยากไปอย่างเดียวเลยยามหนาวๆนี่ก็ช่วงนี้มันเป็นยามหนาวเด้พี่น้องเบิ่งทีมงานจุมข้อยนี่ก็ใส่เสื้อแขนยาวเบิดเลย
เออ
นับตั้งแต่ตากล้องนี่ใส่เสื้อแขนยาวเบิดเลยพี่น้องเอ้ย
จะเตรียมสุด
หนาวเพราะว่า
แต่ว่า เราอยากเอาให้เลาแต่ว่าเราเราย้านก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ว่ากันคันพ่อเฒ่าเพิ่นบ่เอาก็เราก็สิเก็บไว้เนาะเก็บน้ำใจของเราไว้ให้คนอื่นเนาะ เสื้อนี่ก็อ่ามีมีของแม่เพิ่นให้ซื้อแต่ต่างประเทศเนาะพ่อพ่อตู้บุญทันกับแม่ตู้แพงแต่โดนแล้วยังแจกบ่เบิดพี่น้องแล้วก็เสื้อจากพี่น้องทางประเทศไทยนำอ่าเพิ่นก็มีน้ำจิตน้ำใจมากขอมกขอบใจเพิ่นหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ
เจ้าอืมสวัสดี
สำหรับมื้อนี้ก็คันว่า คือพี่น้องเห็นนั่นแหละคันเพิ่นบ่เอาก็บ่เป็นหยังแต่ว่าเราก็สิเอาไว้ให้ผู้อื่นเนาะก็เป็นจั่งใดก็ติดตามถ้าเบิ่งคลิปใหม่เดี๋ยวเราสิเข้าไปบ้านในเนาะพี่น้องเนาะ Billy ก็ ขอมกขอบใจ เอฟ ซี ทุกๆทุกคนมื้อนี้ก็มากับบ่าวอาทิตย์แล้วก็กับน้องโอเล่พร้อมมีแต่ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ขึ้นใหม่เบิดเลยปั้นปั้นพี่น้องก็ฝากติดตามด้วยเด้อ
โดย ฝากติดตามด้วยเด้
ช่องอ่าอ่าเบิ่งเบิ่งพี่น้อง
อ
ช่องช่องหยังช่องเจ้า
ช่อง โดยสวัสดีเสื้อช่องอ่าโอเล่โอเล่ Channel เนาะตัวภาษาอังกฤษ O L E ตัวใหญ่
ตัวภาษาอังกฤษตัวใหญ่เนาะ O L E โอเล่
แม่นแหละ โอเล่ โอเล่ Channel
โอเล่ Channel เออบ่าวอาทิตย์ได้ยังมีแนวอยากฝากบ่าวอาทิตย์
เจ้าสบายดีพี่น้องฝากติดตามบ่าวทิศเด้อพี่น้องอ่าช่องบ่าวทิศภาษาไทยเนาะพี่น้องพิมพ์เข้า
ช่องหยัง ช่อง บ่าวทิศ
แม่นแหละ
ทิศแอมนะบ่นักร้องนะบ่
<laughs>
บ่แม่นแล้ว <laughs> ว่า
ทิศคนละทิศบ่
แต่ว่าแต่ว่าทิศนี่เนี่ยแบบสิสิหล่อกว่าหั้นนะพี่น้องอะ
เออทิศนี่ทิศทิศชุดชุดเสาร์นี่เนาะทิศใกล้ๆวันเสาร์นี่
โดยนั่นแหละ เจ้าพี่น้อง
เออ
นี่แหละบ่าวทิศก็คนบ้านเมืองเดียวกันกับบ่าว Billy แหละพี่น้องเออแล้วก็ฮักแพงกัน
คนบ้านเดียวกันพี่น้อง
รู้จักคำมิตรกับฮู้นำบ่ใจ
ภาคโลภาคซ่องแล้วบ่แหละ
ครับ <laughs> ฝากช่องแล้วครับช่องบ่าวทิศเด้อพี่น้อง
ภาษาไทยหรือภาษาลาว
ภาษาไทยเนาะพิมพ์เข้าภาษาไทยแล้วสำหรับช่องบ่าวทิศก็
ภาษาไทยเนาะ โอเค
สิถ่ายวิถีชีวิตของอันตนเองแหน่แล้วก็ถ่ายพ่อแม่พี่น้องเออ
ปะปนไปนำเนาะ
ปะปนไปนำเพราะว่าเรายังบ่มีคอนเทนต์เทื่อเพราะว่าหากะสร้างช่องใหม่ยังบ่ยังบ่มีคอนเทนต์แบบในตายโตเนาะพี่น้องเด้อจั่งใดก็ฝากติดตามนำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ
โอเคเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้
เจ้า
Billy กับบ่าวอาทิตย์และกับบ่าวโอเล่เนาะก็ต้องลาโตไปก่อนมาคิดนี่ลาโตไปก่อนเนาะสำหรับคลิปหน้าก็เจอกันใหม่ก็บ่ขอบใจพี่น้องอยู่ทางฝั่งไทยหลายๆเนาะแล้วก็อยู่ทางฝั่งลาวเฮานำอย่าถามนะว่าเป็นหยังขอขึ้นยกมือข้างเดียวมือหนึงขอจับกล้องอยู่พี่น้องโอเคพี่น้องสบายดีบ๊ายบาย
เจ้าเจ้า โดยสบายดีพี่น้องบ๊ายบายเด้อ